สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีครับเด็กๆครับ
สวัสดีครับ
เราแสดงความสามารถก็คือ ตัวเดียวเรายิงกวดน้ำเอาในกวดน้ำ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 ผสมน้ำสีแดงนะครับผม สีผสมอาหารถึงการยิงด้วยเลย
ปังนู
ยิงด้วยนั่งสติ๊กนะครับผมมันเราอยากเบียร์ได้นะพี่เบียร์
ปังนู
อ๋อฝั่งนู้นนะครับ
ตา
โอ้ โห นัดเดียวจอดเลยโอ้ เก่งจริงๆร้อยจริงวะสวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีครับเด็กๆครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับอยู่กับผมสาโรจน์วิถีใต้และก็เด็กๆกันนะครับผมวันนี้เราอยู่กัน4คนนะครับผมสาโรจน์ น้องชู้นะครับน้องกัปปันและก็น้องไททันนะครับผม วันนี้พอดีเด็กๆนะครับ อยากได้ปลากัดกันนะครับเป็นปลากัดป่าใต้นะครับ บางส่วนก็ ผมก็ตัดใจมาให้แล้วนะครับ การนี้ปลาอยู่เตียวตรงนู้นครับผมนะ เดี๋ยวไอ้เล่ตัวอย่างปลายังไม่ก่อชู้ที่เราเปลี่ยนน้ำมาไหมนะครับซึ่งเรามีกิจกรรมตะกิดนะต้องแสดงความสามารถนะครับเราไม่จะว่ามาเจ็บกับเรา นะ เดี๋ยวจะมาเล่ ว่าเราทำอะไรกันนะครับผม กิจกรรมวันนี้นะครับเล่ปลากัดก่อนมา เล่ปลากัดก่อนที่ครับนะ3ตัวนะครับผมปลากัด ไม่ละสู้ไม่ละเปิดเลยที่ จะไม่สู้ก็ไม่ปลื้อนะครับปลาสู้อยู่แล้วแต่ว่า อันนี้ปลามาจากหนานะครับผมส่งตัวนี้มาจากตรงใหญ่นะ ตัวเดียวนี้เราแสดงความสามารถก็คือ ตัวเดียวเรายิงกวดน้ำเอาในกวดน้ำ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 ผสมน้ำสีแดงนะครับผม สีผสมอาหารถึงการยิงด้วยเลย
ปังนู
ยิงด้วยนั่งสติ๊กนะครับผมมันเราอยากเบียร์ได้นะพี่เบียร์
ปังนู
อ๋อฝั่งนู้นนะครับ ไปเราไม่เตะตังอะไรประมาณไปตั้งตีละกวดเตะตีละกวด
ตั้งมานี่ก่อน
ตึงนี้เด็ดเลยเดียวเลย คนที่ได้ตีหนึ่งนี่ออกกวดไหน
ควรที่ได้ดิ
คนที่ได้ยิงโดนก่อน
อ๋อนี่
คนอันนี้คนตีหนึ่งนะ ตัวไหนอ่ะ
ตัวที่สองตัวนี้
ตัวสองตัวสามหนึ่งสองสามนะโอเค โอเคไปถึงเราเลยเดียวเรา นอนกันแล้วนะ <laughs> มีเด็กมาคนหนึ่งอะไรครับผมเด็กใจปีด
พี่ก่อนดิเต้ มานะ
อะไรโต๊ะ
มานะ
นอนมารวมกิจกรรมกันไหม
รวมอะ
มารวมกิจกรรมอะไรกันไหม
รวมแต่ว่าไม่อยากฝากกันไม่เต็มไอพี่
คน คน
อ๋อก่อยยิงเลยนะก่อยยิงเล่นๆไอ้
ไม่คนเต้พี่นั่น
จ้ามคนก่อยนั่นตัวเดียวนะ
คนเต้ไปมาคนเต้
อ๋อ
พี่นั่นคนเต้
ไม่เปลือ ทีนี้เรามายิงกันนะครับผม ยิงกวดนี้นะ อ้างจากเด็กๆประมาณแต่ได้
1 กิโล
<laughs>
ตู้ตาโลลาวเลย
เอาลองเล่ที่ไททันยิงไปตรงนี้โอ้เดี๋ยวแต่เราไม่เตี้ยงไหม <laughs> ไททันยิงก่อนนะครับเดี๋ยวไททันตึงชูตึงอากาปันแล้วก็น้องปีดนะ
ตาโดน ตาโดนแล้วตาตกแบบวี่
เอาเลย
คน
อ่ะ
ฝ่ายไปคนได้
มา ตาโดนแล้วตา
โอ้ นัดเดียวจอดเลยโอ้ เก่งจริงๆนะร้อยจริงวะ ทำมากันไปเลยวะแต่เก่งขนาดนี้วะเลือดเจือ
เอ็นตอนแรกคิดว่ามัน
ไอ้ร้อยวะ อ่ะอันนี้มาดูมืออะไรแหละมือเป็นจะขาดไหมวะเดี๋ยวนี้
มือปืน
มือปืน อะไรป้งเดียวเลย พี่เล่ตัวอย่างอะไร
ใช่แล้ว
อ๋ออะไรครับมาเล่น้องจู้นะครับผม
ต้องสู้กลับมาได้เลย
ไม่
น้องจู้น้องจู้รุ่นน้องจู้เอ็ด
ครับ อ๋อเราปอกมาปืน
อ๋อนู่นนู่นนู่นมือปืนมันป้าปืนมาแล้วนี่
ยิงเลยไหม ยิงเลย
เอาเลย หนึ่งโอ้โห ถ้าแต่ใจไปใจมาได้เลยการเล่นกระทุ่นกล้องบุญชู
ก่อย
มึงลองเอาแบบลงปากีสถาน
โต้ก่อยโต้ก่อยโต้ไป ก็แม่โต้เนาะ
ไอ้จูมึงลองเอาแบบลงปากีสถาน
นี่นั่งสติ๊กกล้องแต่รถนะครับผม เอายืนไงดีก็เลย
ยิงแล้ว
ได้เลย
อย่างเกตกันแล้ว ลูกกลมๆก็
ก็ยายโต๊ะเนี่ยปันนึง ปันเมื่อกี้มันบอก
คิดยิงตึงไม้ตรงนี้อันตัวเดี๋ยวจ้าไปเก๋จัง
เงียบเลย
ตรงนี้ อันแหละ
ก็ยายโต๊ะเนาะยายโต๊ะ
เอา ใช่ตัว
ยายโต๊ะ
ไม่แน่เราได้ตรงๆเลยนะโอ้ย
ปิดเหรอ
โต๊ะครับ
พี่ไม่พี่
ข้ามมือเลยครับข้ามมือ
พี่ดันยิงไม่โต้กัน
เอายิงเลย
น้องพีทนะครับผม โอ้ตึงปกติวันนี้ ใช้ได้นะ
แกต้อง
รู้สึกว่าเฉียดคิดไหมครับ
แกต้องปรับองศาตรงนี้
อ๋อปรับหมกใจคิดแล้วนะมีการเร่งลมแรงได้มั้งไหม
ฮะ เดี๋ยว เอา อะไร
แต่เดี๋ยวอู้กาดแต่เดี๋ยวอู้กาดจู้ไม่ยิง
ไอ้ตึงตัง
จู้ไม่ได้ยิงอยู่แต่เดี๋ยวอู้กาดแต่เดี๋ยว
ไอ้จูยิงเลยอ่ะโอ้ยแกพี่
ปลาแต่รถกระรอกตะกี้นะครับผมเล่ๆบรรยากาศไปกันเลยจู้เลยจู้ โอ้โห
เสือโต๊ะไอ้ยะ
โอ้ตัวเปล่าโต๊ะ
หน้าตารัวกับเยอะตั้ง
เอาปิดไอ้ยับไปตรงนู้นได้ไหม
โอเคนี่
ตรงนั้นเลยเอา
เนี่ยมันจะ
เอา
ยิงก็กันพี่
จะได้ความตรงนี้จะกูตรงนี้ไม่ จะได้ความตรงนี้
เอา
ตรงนี้
เล่ก่อนเลยเอาเดี๋ยวไอ้เจ็ดนี้ก่อน เอา
เอ้กู แต่เวลาแล้ว มันใส่อยู่ไกลๆเลยไอ้ยะ
โอเค ยืนดีเดียว
ใจเยอะไป
เอาหนกมาเลยจู้ยบลังมากำลังเด็บจู้กันตรงนี้
อีเซอร์
จู้ตรงนี้เกตตรงนี้
กล้องปันไอ้พี่กัน
เอา
แล้วของปันนายแต่พี่แต่มันยิงเหยื่อเป็น
ตัวจ้ะ โอ้น่าจู้จ้าเลยบุบ
ก่อนไปดิ
ฮะ
กับพูดว่า
เอาตุกตีเลย
ซาระยะกองไททันนี่น่าว่าไกลเกินนะครับเดี๋ยวเราให้เก๋ตะกี้ก่อนนะเอากระยับไปเลย เอากระยับไปหนึ่งกาวนะครับเอากระยับไปหนึ่งกาว
ก็เป็ด
ปิดเดี๋ยวก่อน <laughs> ระวังโลกระตุ้นจู้มันอีกร้อยแล้วเอาหนึ่งสองสาม ปังเข้าไปโอ้โห
ว่าประมาณจะไม่
เกือบไปเชี่ยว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 
ก้าวเลยก้าวเลยวะ
มองมินมองมิน
เชี่ยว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 
เกี่ยว
ไอ้พี่จันมาไหนไหมเก่า
กลับปันตรงนั้นเลย เอา
ใส่มาเลยจู
ถ้าแกตึงเลยเอา
มันยิงใหญ่โตกันปัน
นี่เหรอวะ
ถูกไหมไม่ก็เมาตา
นี่ไงเราเลยมั้ง
ว่าดีเลย
แกโต
อย่างไกลความจริงเลย
แนวยิงนักจังนี้นะลูก
ก็น้องพีชนะครับมาน้องพีชยิงมานี้เลย อันนี้เลยนะครับ
ได้นะ
จอ
เอาไม่แก
ชูครับตอนนี้อ้างประมาณ4 เมตร อ๋อ4 เมตรอ๋อ4
5 เมตร
เมตรอ๋อชูอ๋อ
ตรงไหนอ่ะ
โอ้ โหใช่ได้พออ้าง4 เมตรตกเลย โอ้เก่งเลย
ไอ้จู่เว้นข้าดำๆมึงเอาน้ำได้มากัน
นี่อะ ได้แล้วไม่พื้นฐานได้
ตรงมาแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อได้แล้ว
ได้
เอากลับไปเนี่ยเอาโตให้เหลานะครับกลับไปเนี่ยอ้างต้องเม็ดเดือดแล้วต้อง เก๋ตึงแล้ว เก๋ตึงมุกแล้วเอาเลย
อีกว่า
ทำไมตกเลยครับไม่รู้ว่าพื้นแล้วเลย
ไม่ต้องไม่หา
โอ้ตกไม้ ก็วันนี้ป้านไปนะครับ ยิงนั่งติ๊กแจกประกัด รู้สึกว่าความแมนจะได้ใกล้ครับ
แต่ตัน
อยู่ที่ไททันนะครับผมวันนี้แต่รู้แล้วว่าใจที่ว่าแมนวันนี้ วันนี้ครับเขานี่ซุ้มมือปืนใช่ไหมนี่ <laughs> พี่มือจะมั่งเกินนะครับผมเสียงว่ายิ่งไก่ต้มไล่ตัว <laughs> จริงไหม <laughs> นะครับอันนั้นไม่จ่าว่าไปตุตารุนจัดนะก็เรียกว่าฝีมือทำมาหากินได้อย่างนั้นนะ
เคเล่นมุก
การตอนนี้พ่อนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเอาทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชน
อ้า ว